จิตวิญญาณระดับ2จิตวิญญาณรุ่นเยาว์ ลักษณะที่เข้าข่ายของจิตวิญญาณในระดับที่2ของการเกิดใหม่ที่รู้จักกันดีก็คือ Baby Soul ซึ่งบทเรียนของระดับนี้จะเกี่ยวข้องกับการปรับตัวให้เข้ากับกฎข้อบังคับและความมีระเบียบวินัยของสังคมที่ศิวิไล พัฒนาการของจิตวิญญาณระดับ2จะให้ความสำคัญไปที่การดำรงอยู่ของมวลมนุษย์ ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ต่างคนต่างอยู่รอดไปวันๆเท่านั้น แต่ต้องอยู่ร่วมกันด้วยโครงสร้างของสังคมที่มีกรอบระเบียบภายใต้คำสั่งการ ต้องมีความปลอดภัย และต้องสัมผัสได้ในความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของด้วย ซึ่งในขณะที่จิตวิญญาณระดับแรกนั้น การพัฒนาที่มุ่งไปกับสภาพแวดล้อมสไตล์สวนอีเดน ส่วนจิตวิญญาณระดับที่2กลับมีความต้องการโลกศิวิไลเพื่อตามหาความสมบูรณ์ด้วยการใช้คำสั่งตามที่ผู้คนต้องยึดตามกฎระเบียบของสังคม เช่น คิดอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไปเรื่อย ตั้งแต่อเมริกาใต้ ยันไปถึงตาลิบันเป็นต้น ส่วนบทเรียนต่างๆที่สำคัญที่จะเกี่ยวข้องกับการร่วมมือร่วมใจ ที่จะนำไปสู่ความอยากได้อยากมีร่วมกัน การเสียสละชีพเพื่อชาติจึงจำเป็นต้องมีขึ้น รวมถึงการสร้างเสถียรภาพด้วยการจัดการระเบียบวิถีชีวิต ซึ่งมีการพัฒนาไปได้มากกว่าจิตวิญญาณในระดับแรก จิตวิญญาณในระดับที่สองนี้จะให้น้ำหนักไปกับการควบคุมตนเอง การฝึกฝน การปฏิบัติตามกฎด้วยการกระตุ้นเป็นระยะระยะ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในระยะยาวในด้านความมั่นคงและความปลอดภัย ซึ่งในความรู้สึกของพวกเขา นั้นคือการเล่นบทบาทต่างๆ ที่มีคุณค่าและมีความหมาย เพื่อให้ได้เป็นเจ้าของในบางสิ่งที่สูงค่ากว่าตัวพวกเขาเองควรจะได้รับ และถึงแม้สังคมของพวกเขาจะอยู่ในระบบของการให้และการรับ แต่ในระดับนี้จะเน้นหนักไปที่การให้ เพื่อรอรับผลตอบแทนที่สูงค่ากว่า ดังที่กลุ่มของฟลอยด์กล่าวไว้ มันเป็นเรื่องของอภิมหาอัตตา ที่ไปหลงเชื่อเจ้าตัณหาซะก่อนที่อัตตาจะได้นำไปพิจารณาไตร่ตรอง การรับรู้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของจิตวิญญาณระดับที่สองที่จะเฝ้ารอคอยคำสั่งท่ามกลางความสับสนวุ่นวายที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ซึ่งการใช้คำสั่งที่ฟังง่ายและสมบูรณ์แบบ มันยังคงอยู่ในจิตสำนึกของพวกเขา อีกทั้งยังคงยึดมั่นอยู่กับโครงสร้างของความเที่ยงแท้แน่นอน และยึดในกฎระเบียบอย่างเข้มงวด ทั้งในด้านบทกฎหมายที่มีข้อบังคับใช้และคำสั่ง การเคร่งครัดในบทบาทหน้าที่ รวมถึงบทบาทในทางเพศด้วย เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างต้องดำเนินไป เพื่อให้สอดคล้องกับกรอบที่ได้ตั้งไว้อย่างเข้มงวด ฉะนั้นหากความจริงใดที่มันขัดต่อความเชื่อของใคร ในวงเล็บผู้ตั้งกฎจากผู้แปลค่ะ เขาให้ความจริงนั้นก็จะไม่ถูกต้อง เนื่องจากจิตวิญญาณในระดับที่สองนี้ สิ่งที่พวกเขาเชื่อที่เป็นระบบย่อมถูกเสมอ ตัวอย่างสมมุติว่าในพระคัมภีร์ไบเบิลกล่าวว่า โลกถูกสร้างเสร็จภายใน7วัน แล้วจู่ๆเกิดมีความจริง พร้อมหลักฐานที่ไปขัดต่อคำกล่าวในพระคัมภีร์เข้าให้ ความจริงนั้นก็จะถูกตัดสินทันทีว่ามาจากซาตานแน่ๆ เป็นต้น ซึ่งในการกระทำทั้งหมดของจิตวิญญาณระดับที่สองนี้ล้วนเต็มไปด้วยความเกินพอดี หรือมากเกินไป กับการเข้มงวดและเคร่งครัดในกฎระเบียบที่สังคมกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจน และผลที่ตามมาคือทำให้พวกเขามีแนวโน้มไปยึดในความเป็นทวิภาวะ เช่น ดี ชั่ว ถูก ผิด พวกเขา พวกเรา ตัวอย่าง ความเป็นอยู่ที่สะอาดต้องดีกว่าสกปรก ดังนั้นความสะอาดเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอน และความสกปรกก็เป็นสิ่งที่เลวร้ายอย่างแน่นอน ซึ่งก็ทำให้พวกเขาไม่รู้จักคำว่าพื้นที่สีเทา แยกเป็นเรา เป็นเขา สำหรับจิตวิญญาณระดับแรกเกิด ระดับที่หนึ่งนั้น สภาวะแวดล้อมจะนำไปสู่การรับรู้ทั้งในด้านการให้ความช่วยเหลือ หรือไม่ก็การขัดขวางความอยู่รอดของผู้คน ส่วนจิตวิญญาณระดับที่สองนั้น พวกเขาจะแบ่งสังคมออกเป็นสองสถานะอย่างชัดเจน คือ สังคมที่เจริญแล้ว และสังคมด้อยพัฒนา ซึ่งประกอบด้วยผู้คนที่มีการแสดงบทบาทของคนดีและคนเลว โลกใบใหญ่ใบนี้จึงถูกพวกเขาแบ่งออกเป็นเราเป็นเขา และเกิดการเปรียบเทียบกันระหว่างเราถูกเขาผิด ขึ้นมา ซึ่งหากจะเทียบระหว่างผู้คนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในโลกนั้น จิตวิญญาณระดับที่สองก็ถูกจัดให้เป็นผู้ที่ทำตามกฎหมาย และเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ส่วนในแง่ของจิตวิทยานั้น จิตวิญญาณระดับที่2จะมีความรู้สึกว่าวัฒนธรรมต่างๆได้ถูกปลูกฝังไว้ที่ตน ดังนั้น ฉันจึงเป็นหนึ่งในพวกเรา แต่ความหมายของคำว่าพวกเราในที่นี้ ต้องเป็นผู้ที่มีการแสดงออกและมีความคิดเหมือนฉันเท่านั้น และในด้านอัตลักษณ์ที่เป็นส่วนตัวของพวกเขาแต่ละคนนั้น พวกเขาได้ถูกครอบด้วยกรอบ กติกาของสังคมที่ได้กำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว เช่น ฉันเป็นภรรยาของชาวนา เป็นต้น และในทำนองเดียวกันในด้านของความเชื่อ ก็ได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าผ่านวัฒนธรรมที่เผ่าพันธุ์ส่งต่อมา ส่วนการแสดงออกก็ต้องให้อยู่กับ กรอบและกฎหมายของสังคมที่ได้กำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วเช่นกัน และนี่จึงเป็นเหตุให้จิตวิญญาณในระดับที่2ยังไม่สามารถโฟกัสไปที่การรับรู้หรือการวางแผนชีวิตของพวกเขาด้วยตนเอง ซึ่งจะทำได้ก็ต่อเมื่อขึ้นระดับที่3วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ที่หลากหลาย แต่จิตวิญญาณระดับ2ซึ่งถูกปลูกฝังให้อยู่ภายใต้อิทธิพลของการทำตามคำสั่ง มีวินัย ต้องอยู่ในระเบียบแบบแผน ทั้งในด้านศาสนาจารีตประเพณี วัฒนธรรม ความเชื่อ การศึกษา รวมถึงเหล่าชาติพันธุ์ ที่จะคบหาแต่ชุมชนที่ใกล้เคียง ตั้งแต่วัยเด็ก จึงอาจกล่าวได้ว่าจิตวิญญาณในระดับนี้จะได้เรียนรู้ด้วยกันทั้งสองด้านจากทุกเรื่องราว ดังนั้นพวกเขาจึงดูเหมือนว่าเกิดมาเป็นอาชญากรหรือพวกนอกกฎหมาย เพื่อให้กฎหมายได้รับการสืบทอดต่อไป ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นจิตวิญญาณระดับ2ในขั้นต้นๆ วงเล็บนะคะ แต่ละจิตวิญญาณจะมี7ขั้นจากผู้แปลค่ะ ส่วนในด้านอุปนิสัยของจิตวิญญาณระดับที่2นั้น ก็ค่อนข้างหนักไปในทางอคติ คือต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องยอมรับได้ และจะต้องให้ผลดีแก่พวกเขาเท่านั้น และการจัดการกับสิ่งต่างๆนั้น พวกเขาจะมีหนทางเดียวเท่านั้น หากไม่ทำตามนั้นก็สู้ไม่ทำซะเลยดีกว่า ตัวอย่าง หากพวกเขาเชื่อว่า วิธีที่จะได้บุญมากๆ คือต้องใส่บาตรทุกวันพระ พวกเขาก็จะเชื่อตามนั้นอย่างเดียว และจะไม่ทำอย่างอื่น เช่น ให้ความช่วยเหลือผู้คนหรือฟังธรรมเป็นต้นจากผู้แปลค่ะ ซึ่งอคติของพวกเขานั้นล้วนมีพื้นภูมิหลังที่ได้มาจากการบงการ จากการศึกษา และเรียนรู้ในแบบฉบับอนุรักษ์นิยมที่ยึดมั่นในหลักการที่ใช้ดีชั่วแยกผู้คนมาตั้งแต่วัยเด็ก จึงเป็นไปได้ที่จิตวิญญาณในระดับนี้อาจทำงานในด้านสร้างความเจ็บปวดทรมานให้แก่ผู้คน ด้วยความรู้สึกว่ามันก็ชอบธรรมดี และจากค่านิยมที่มาจากความเชื่อแบบอนุรักษ์เหล่านี้ ก็ได้ทำให้พวกเขาต้องเสี่ยงกับความรู้สึกของความละอายในสิ่งที่พวกเขาได้กระทำที่ผ่านมา ซึ่งพวกเขามีความเชื่อว่าผิด เช่นที่ทำไปนั้นเป็นการดูหมิ่นศาสนาหรือทำให้วงตระกูลเสียชื่อเสียงเป็นต้น ซึ่งในเรื่องของความละอายเหล่านี้ หากเข้มงวดเกินไป และไม่มีการยืดหยุ่น อาจเกิดความขัดแย้งภายในจิตใจ ที่อาจนำไปสู่ความตึงเครียด มีความเป็นไปได้ที่อาจจะนำไปสู่การเจ็บป่วยทางจิต อีกทั้งยังมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะแสดงความโกรธออกมามากมาย และลงโทษผู้ที่ละเมิดกฎ ซึ่งนั่นก็เป็นวิธีลดความร้อนในเรื่องของความขัดแย้งที่อยู่ภายในตัวพวกเขา จิตวิญญาณระดับสองมักยึดติดอยู่กับเมืองเล็กๆ ที่มีระเบียบและความสงบเงียบ เพื่อความปลอดภัยจากบุคคลภายนอกที่อาจนำความเดือดร้อนมาให้ หรือไม่ก็ให้พ้นจากพวกนักจิตวิญญาณทั้งหลายที่จะมาทำลายกฎของพวกเขา อีกทั้งพวกเขาก็ไม่ชอบที่จะเข้ามาในเมืองใหญ่ที่มีความสลับซับซ้อนในเรื่องของกฎระเบียบ ซึ่งอาจนำไปสู่การก่อบาปขึ้นโดยไม่รู้ตัว ซึ่งลักษณะเหล่านี้ของพวกเขานั้น ผู้คนยุคใหม่ก็ยังคงยอมรับพวกเขาได้ ถึงแม้จะไม่ค่อยชอบนักก็ตาม แต่หากดูจากบางการกระทำของจิตวิญญาณในระดับนี้ ก็ดูเหมือนพวกเขาจะเป็นตัวแทนของจุดเริ่มต้นของอารยธรรมสมัยใหม่ เพราะตามจริงแล้วรากฐานของกฎกติกาและกฎหมายในยุคสมัยใหม่นี้ ก็มาจากกิ่งก้านของการจัดระเบียบชีวิตชุมชนของจิตวิญญาณระดับที่สองนี้เหมือนกัน ส่วนการยึดมั่นอยู่กับกฎกติกาและการประพฤติปฏิบัติที่ต้องตั้งอยู่บนศีลธรรมและจารีตประเพณีทางด้านสุขอนามัยนั้น บางครั้งก็เป็นสิ่งที่ตกทอดมาจากจิตวิญญาณรุ่นเก่าก่อนทิ้งไว้ ซึ่งก็ทำให้จิตวิญญาณระดับสองที่มีธรรมชาติของความทันสมัย ก็พลานต้องจัดบ้านช่องรวมทั้งทำตัวพวกเขาเองให้สะอาดและปราศจากเชื้อโรคอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้เป็นที่ดูถูกดูหมิ่นจากผู้อื่น ซึ่งบางคนก็อาจเคร่งครัดมากจนเกินไปจนเป็นทุกข์และกลายเป็นโรคประสาทไปได้ ในด้านการแต่งกายนั้น พวกเขามีความต้องการให้มีรูปแบบเหมือนกันในระหว่างสมาชิกกลุ่มเดียวกัน และให้มีการแสดงออกถึงขนบธรรมเนียมประเพณีที่ต้องทำตามๆกันอย่างเข้มงวดกวดขัน ในวงเล็บแทนที่แต่ละคนจะแสดงออกในด้านความคิดเห็นส่วนตัวตามแบบฉบับปัจเจกชน ซึ่งการกระทำดังกล่าวล้วนมาจากเหตุผลที่พวกเขาได้ถูกหยิบยื่นมาจากความเชื่อเผ่าพันธุ์ของพวกเขา โดยไม่ต้องตั้งคำถามว่ามันเป็นวิธีการที่ถูกหรือไม่ อย่างไรนั้นเอง ดังนั้นจิตวิญญาณระดับนี้จึงไม่ไว้ใจในวัฒนธรรมประเพณีอื่นๆ อย่างเช่น ที่อเมริกาพวกเขาก็สร้างกลุ่มคริสเตียน และกลุ่มที่ใช้คุณธรรมเป็นตัวครอบกลุ่มชน ซึ่งเมื่อเป็นดังนี้ การที่จิตวิญญาณระดับนี้จะเลื่อนขึ้นไปสู่จิตวิญญาณในระดับสูงขึ้นไปได้ จึงดูไม่ง่ายเอาซะเลย เพราะในขณะที่จิตวิญญาณระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวแทนของความป่าเถื่อน ที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งจิตวิญญาณระดับสองต้องใช้ความเพียรพยายามที่จะหลุดลอกให้พ้นออกไป อีกทั้งพวกเขายังปรารถนาการพัฒนาด้วยการร้องเรียนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นความท้าทายมากหลายสำหรับจิตวิญญาณระดับนี้ ที่ต้องการปฏิบัติให้ได้อย่างเสมอต้นเสมอปลาย และมีเสถียรภาพไปพร้อมๆกัน อีกทั้งมุมมองของจิตวิญญาณระดับสองที่มีต่อการกระทำของจิตวิญญาณระดับสามในเรื่องของการยึดอยู่กับความพึงพอใจในตนเอง และความก้าวหน้า หรือความสำเร็จของตัวเองเท่านั้น ว่ามันช่างเป็นเรื่องน่ารังเกียจและไร้ซึ่งศีลธรรมซะงั้น และไม่เห็นด้วยกับการกระทำของจิตวิญญาณระดับ4และระดับ5ที่มีหลายสิ่งที่ทับซ้อนกันอยู่ ซึ่งหากมองกลาดๆแล้ว ย่อมเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยากมากสำหรับคนทั่วๆไป เพราะมันเหมือนการวางไข่ของเหล่าปีศาจไว้ยังไงอย่างนั้น ศาสนา และด้วยความจำเป็นที่พวกเขาต้องทำตามบัญชาของจักรวาล จิตวิญญาณระดับสองส่วนใหญ่จึงมีความคลั่งไคล้ในศาสนาเป็นอย่างมาก และความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขาคือ ความกลัวพระเจ้า จึงทำให้พวกเขายึดถือหลักความเชื่อและคำสอนดั้งเดิมของพระเจ้าไว้อย่างเหนียวแน่น และมีความเห็นว่าตัวตนของพระเจ้าคือผู้มีอำนาจสูงสุดที่จะลงโทษมนุษย์ที่ทำบาป ทั้งยังให้ความเคารพนับถือผู้นำศาสนาของพวกเขา ว่าเป็นผู้เหมาะสมที่ถ่ายทอดพระคัมภีร์ที่เป็นพระวจนะของพระเจ้าอย่างแท้จริง ซึ่งความเชื่อที่ไม่ต้องมีคำถามในเรื่องศาสนานี้ ก็เป็นสิ่งที่พวกเขาได้รับจากเผ่าพันธุ์มาตั้งแต่เกิดแล้ว ในวงเล็บนะคะ แม้ว่าแต่ละภพชาติอาจเกิดเป็นกลุ่มของศาสนาที่แตกต่างกันไปก็ตาม ตัวอย่างชาติก่อนอยู่กลุ่มศาสนาคริสต์ ส่วนชาตินี้อยู่กลุ่มศาสนาอิสลามหรือพุทธเป็นต้น จากผู้แปลค่ะ และด้วยเหตุนี้ที่จิตวิญญาณระดับ2มีลักษณะที่ทำตามคำสั่ง พวกเขาจึงจะปฏิบัติตัวตามอักษรของพระคัมภีร์ไบเบิลและอัลกุรอานอย่างเข้มงวด ซึ่งก็เปรียบเสมือนเด็กที่เพิ่งหัดเดิน และพวกเขาจะเกิดโทสะเมื่อความเคร่งในศาสนาของพวกเขาไม่ได้รับการตอบสนองจากผู้คนภายนอก อย่างเช่นถูกก้าวล่วงหรือถูกโจมตีในหลักศีลธรรมที่อยู่ในคัมภีร์หรือพระเจ้าของพวกเขา เป็นต้น